BT ศูนย์เจ็ดนะครับ มาเป็นสีเขียวเจอกับอ่าสีเหลืองยุทธเบิก สีเขียวเรียนนอนเริ่มก่อนครับผม
แบบนี้สู้ไงจบ turn
ใครอยากเห็นสีแดงเจ้าของร้านนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับผม
แล้วมันก็เหมือนเด็กเดิมเนาะ
ไรจูแวนครับ
ไม่กล้าครับน้อง
ผ่านครับพี่
เฮ้ยมือโหดเกิน
หากใครอยากจะรู้ว่าเจ้าของร้านโหดยังไงนะครับ ลองถามเด็กที่เจอเจ้าของร้านได้นะครับโดนโอเวอร์ทุก turn
ชนะทุกตาเลยครับ
เฮ้ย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 ชนะได้เหรอ
เฮ้ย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 แวนเท่าไหร่นะ
แปดพันแปดพัน ยี่สิบสามเอง
อืม
ยี่สิบสาม
ไปไป
ตายซะ
ปีน
จบ
ตัว
ยิน
ทิ้งก่อนนี้ไปสองโซหนึ่งโซสามหนึ่งสอง
ต้องเจอแล้วแหละ เกมที่แล้วไม่เจอ
อืม
เฮ้ย ไว้ใต้ไม่สับเหรอ
เออไม่ไว้ไว้ใต้รวดตัวนี้ ใต้
ใต้เฉยๆวะเรียนแบบบัดดี้เหรอ
หืม
บัดดี้ไม่สับไง
แปด
แล้วไป
ไอ้เหี้ยนี้ตั้งแต่โกภาคสอง <laughs> เรียงใต้เลยไม่ดับเนี่ย
อ๋อเหรอ
เอ้ย ไม่จริง
สิบแปด
ไม่กาดเขาเล่นแบบบัดดี้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ผ่าน
เฮ้ยสมมติติ๊กเทงนะครับผม
นี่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 เสียดายของเราเนี่ย
โซบาคอ
อ่า แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์เปิดสามหนึ่งสองสามโอ้โห เสียดายของหนักก็เลยอีกโดนหนึ่ง
อืม
ที่เหลือโม่ทิ้งเหรอ
ใช่
วะมันอาโทรา
และตัวนี้ได้รับความสามารถบูทบูทได้อยู่แล้วดีกว่า
จะไป
ไม่อยู่แล้ว
งั้นก็ตายซะ
ไม่ป้องกันเลย แรงเกิน
คิดชาร์จเปลี่ยนมือนะ
ไอ้
ไดวันคีน พลังข้าง
เอ้ยมาเว้ย
ไดทูไดที
โอ้ยสับได้ด้วยขี้โกง
โอ้ย
อ่า
เกิน
ทุกอย่างให้ข้าง
อ่า
โอเคยินยินได้ พลังให้แวนสอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขี้ข้างเอ้ยขี้เดียวขี้เดียว
เอาคีเอาทุกอย่างให้ข้าง
อ่า อ่า แล้วก็คิดชาร์จหนึ่งเปลี่ยนมือ ลุก อันนี้ก็สิบแปดยี่แปดสามแปดสามแปดคิดเปลี่ยนมือ
มีมีมังกรลุกได้ไหม
เนี่ยอยู่เนี่ย
ต้องทำไงถึงจะลุกได้อะ
ก็แค่เข้าโซหลังมันตีเสร็จเฉยๆใช่
ก็ลุกเรียนหนึ่งตัวเลย สามแปดทีเดียว เอ้ยสองทีเอ้ยสองที
สามแปดทีเดียว เออสองที่ปุย
สองหมื่น
ก็ อ่ะ แวน ลุก
อืม
วะ
สามสิบ
เอาเรื่องเว้ย
perfect guard
จบ turn
โอ้สองคีย์ตีสองรอบเกมเร็วเหมือนกันเว้ย
เข้าเดินจั่ว
แล้วอุตส่าห์กาดด้วย
อ๋อไม่กะเขาโดนสองคีย์เปล่า
ไม่ได้สอง สองที่หน้าสั่นเลย
บ้าแบบว่าแอสซอลไทดอนนี่ไม่เห็นมีใครกันเลย
ทิ้งมือหนึ่ง
หน้าสั่น
ไลท์เทคโซบัสเอานี้ก่อน โดด
ร่างการลุกขึ้นยืน
แล้วก็บลัสหนึ่ง เก็บสองสูงกว่าสามขึ้นมือหนึ่งอันนี้แปดไม่เข้าเลย น่าเศร้าจัง ไม่เป็นไร แบทเทิลเลยเอ้ย
เอ๊ะ ก็มาดิวะ
เดี๋ยวก็ได้ฟอนต์
เทคทิ้งมือหนึ่ง เปิดสามหนึ่ง สอง สามอืม หยุด
use
นำร่อง
นี่ไม่การ์ด
สองสาม
ก็มาดิวะ
ไรเช็คหนึ่งคีแวนพลังค่านี้
คีย์แวนนะ
คีแวนพลังแวน
ยูฟอร์ม เต็มเปดเข้าโซก่อน
เทมเปทำอะไรได้เชียร์
บาสหนึ่ง เปิดสอง ศูนย์สาม มีไหม ไม่มี
แล้วไม่เอาหนึ่งสองวะ
แถวหน้าบวกห้าพันอ่า
แต่ไม่ได้เช็คใช่ไหม
ไม่ยัดโซไปแล้วได้เช็คได้เช็คได้
อ๋อได้เช็คใช่ไหม
อ่า ผมกดตัวนี้เลยงั้นโซบัสหนึ่งเคาน์เตอร์ชาร์จ
ง่ายจัด
บวกแวนห้าพัน
เฮ้ย
เป็นสองสามหนึ่งไลท์แวน
สองสามเท่ามิด
เช็คสองห้าหนึ่งที่กับบวกห้าพันแวน
กาด
ผ่านเทิร์น
โอ้กัดด้วย
กาดตัวเองกาดได้เพอร์โซนาไรจั่ว
เอ้ยเขาพูดอย่างนั้นมันแรง
แรงมาก
เกิดเป็นชายชาติยุทธบึก
โซนบลาดทิ้ง จากการสุดอะ
ปล่อย ขี้อีกแล้ว
อื ม
อืมมาดิ
ทุกอย่างข้าง
โอเค
คีนทุกอย่างข้าง
โอ
เหมือ้นเดิมเป๊ะ
เอ๊ะไม่ต่อไปก็ไม่ใช่แล้วฟรอนต์ด้วย ใจฉัน
ใจใจฉัน ใจฉันใจฉัน
ทุกอย่างทุกอย่างข้าง
ใช่ไหม
อ่า ชาร์จเปลี่ยนมือเหรอ
แรงจัด เอ้ย ผมว่าพี่บูไม่เปลี่ยนหรอกคุณทิกเกอร์ทั้งมือขนาดนี้
มันพลิกมือไงอ่ะมึงว่าถูก ก็ลุกมา อันนี้ ปล่อยเปล่า
สองกี้คีพลัง
เอา แล้วก็อันนี้
เท่าไหร่
อ่ายี่เอ็ดบวกกับสิบสามเอ็ดสามเอ็ดบวกอีกสิบสี่เอ็ดห้าเอ็ดเอง แค่ห้าเอ็ดเอง
โดมขนาดข้างนี้ยังห้าเอ็ด
โอ้ทำไมแรงอย่างวะ แรงเนาะ
สิบสามสองสาม
มันเพอร์โซนไลท์บวกกับตัวเองบวกห้าพันไอ้นี่บวกห้าพันยันฟรอนต์อะ
สี่สาม ห้าแปด
อ่า
บูทครบห้าครั้งแล้วเข้าโซไป
พีจี
ลุกมา แวนการ์ดอีก
เพอร์เฟกต์การ
ก็กันได้นี่หว่า
โอ้
มือแตกนะจบละ
แต่ตรงไหนว่าห้าใบอยู่เลย
โอ้
จบสี
ใช้ได้ใช้ได้
คือจัว
เช็คดีเลย ปีกับพี่ภูทั่วไป
เฮ้ยปกติที่สุดแล้ว
ทิ้งมือหนึ่ง เปิดสามหนึ่งสองสามขึ้นมือได้
โอ้อาโทล่านี่เก่งว่ะ
อ่ะตัวละห้าแล้วนะ
โซล่าเลยคอร์ดวันหนึ่ง
แค่บังเอิญเช็คดีมากกว่านะผมว่า
เอ่อข้างนี้
อืมอืม
โซ่หนึ่งเปิดสาม
ดวงก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่งนะน้องๆเขารู้กันแหละ
ดูบล็อกมา
จริงจริงจริงไม่ดูแวนการ์ดภาคแรกมา
สับกล่อง
จำได้คุณชินเคยสอนไอจีว่า
บัส
เธอกดดันจนอีกฝ่ายต้องใช้ความสามารถสุดท้ายคือดวงอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เออมันพูดแบบพยายามชื่นชมมาปลอบใจอ่ะ ตอนไอจีแพ้
อ๋อ
อ่าสับกล่องอืม เดี๋ยวสองบาทแบทเทิล
อร่อยแฮะ
ก็มาดิวะ
สองสาม
ไม่กล้าครับน้อง อย่าโอเวอร์นะ
ไรเช็ค สามโอ้โหเชี่ยจุก
โอ้โห
สัตว์
ก็ได้รีโวฟอร์มป่ะ
แน่นเลย ริวอะไรเป็น บาสหนึ่งสองอะไรวะเนี่ยสามสามหนึ่งตัวไหนมีบูทแรงๆ บูทสิบสามอะไรพวกนี้
อ่าสองตัวนี้
ตัวไหนเก่งกว่า
อ่า
เหมือนเหมือนกันอ่ะ
เอ้ย
อันนี้ก็ได้
ก็ตรงเนี้ยมันยืนสิบสามด้วยตัวเอง
อ๋อโดนติดกับใต้
แวนสองสามไม่มีอะไร
โอ้ แอบงงเลยโยกไป
เช็คไหม
ไม่เช็คไม่เช็คไม่
ข้างด้วย
ไม่เช็คไม่เช็คพี่บู
เช็ค
เอ้ยยี่สามเองเหรอ
ใช่ไม่อ่า ไม่ใช่ยี่สามยี่แปด
อ่า
สองหมื่น
สองหมื่นไป
อ่าโอเค
สามห้าแวน
โอ้ยเกณฑ์แพ้แน่เลย
อืม ทั่วไปซะแล้ว
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสามแปดสี่สาม
ไป
ผ่านเลย
โอ้ ตัวสำคัญไปหมดเลยเว้ย อืม ไอเกนไม่น่าแพ้หรอกผมก็หมดตัวเหมือนกันนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คือร่างแรกเหรอ
ร่างแรก
อ๋อแล้วร่างสองใบเมื่อกี้
อืม มือมี
ใช้ได้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่กาดมันเร็ว
อุ้ย
เอาไปรับทิกเลยตัวเนี้ย
ปล่อย
อ้าว ปล่อย ได้วัน ได้ทู ได้ทีฟอน
ที่
อ่าเรียนอนชนะไป
โอ้ได้ได้ของดี
มันโกงเกิน
ไอ้เหี้ยเปิดสองเช็คสอง
อันนี้ก็ของของใหม่ใช่ไหม
โหดจัด
ของเกาเอ้ย ไม่ใช่อันนี้ใหม่อ่า
อันนี้ตัวใหม่บีศูนย์เจ็ดนี่ตัวใหม่อาโทราอาโทรา